สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 4 กันยายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนซาลาก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนะคะ เช้านี้ค่ะซากของพายุซาลาที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียทำให้ยังดึงลมหนาวลงมาปะทะแนวร่องมรสุมให้แรงขึ้น พัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคอีสานตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะทำให้เช้านี้มีฝนตกต่อเนื่อง บริเวณภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้านรับมรสุมค่ะ และในช่วงบ่ายค่ำวันนี้ฝนเพิ่มขึ้น 70-80% ทุกภาค รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง พื้นที่ฝนตกหนักทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหารค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร พัทลุง และสตูลค่ะ และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ อยู่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด และที่ภาคใต้นะคะ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายนนะคะ เป็นช่วงที่ประเทศไทยยังมีโอกาสที่มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักกระจายหลายพื้นที่ค่ะ ส่วนใหญ่บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันด้านรับมรสุมนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องมาจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ส่วนร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ จึงทำให้มีฝนกระจายและมีฝนตกหนัก บางพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ระวังฝนหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ บริเวณใกล้แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านค่ะ และในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 กันยายน ฝนเริ่มลดลงบ้างนะคะ มรสุมก็เบาลง ร่องมรสุมก็ยังมีการสวิงตัวขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน จึงทำให้ยังมีฝนตกต่อเนื่องเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนและด้านรับมรสุมค่ะ ส่วนคลื่นลมก็ยังมีกำลังปานกลางถึงแรงนะคะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ส่วนพายุไต้ฝุ่นไห่ขุยนะคะ หรือไห่ขุย บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายนค่ะ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบ้านเราโดยตรง จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย